วอเอะเอะวอเอะเอะแมววอวอเอะเอะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สวัสดีผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาดูดวงนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ด้วยไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะ เพียงแค่คุณมีศรัทธานะคะ รับรองปาฏิหาริย์เกิดแน่นอนนะคะ นะคะ ก็มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ในเดือนมกราคมนี้นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ล้างไพ่ก่อนนะคะ มาค่ะส่งพลังใจมานะคะสำหรับใครที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณเอ่ย มา ส่งพลังใจมารัวๆนะคะ มาดูกันนะคะ เรื่องของความรัก เรื่องของการงาน เรื่องของการเงินนะคะ ทุกๆอย่างเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูกัน <coughs> ใครที่สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> สุขภาพการงานการเงินนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ถ้าเกิดฟังแล้วไม่ดีนะคะ อย่าเอาเก็บไปคิดนะคะ รับแต่พลังงานดีๆ รับแต่พลังงานบวกๆไปแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าถ้าฟังแล้วไม่ดีต่อใจก็ถือว่าเป็นการฟังเรื่องเล่าสนุกๆนะคะ เรื่องเล่าจากทิปก็ได้ หรือบางคนอาจจะมาฟังเป็นแนวทางชีวิตน่ะนะคะว่า อืม บางอย่างเราแบบ จะได้เป็นเตือนสติเรานั่นแหละนะคะ โอเคค่ะ มา มาลุ้นกันนะคะ ทิปจะดูให้สามใบนะคะสามใบ มา <laughs> สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ส่งพลังงานใจมานะคะ รัวๆนะคะ สามใบนะคะ จมูกจะจามา <laughs> มาส่งพลังใจมารัวๆนะคะ สามใบรู้เรื่องนะคะ ครับ ใบแรกผีปู่ตา เน่ผีปู่ตานะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ใบแรกนะคะ อู้ดีงามนะนี่ อืม โอเค ใบแรกดีใบแรกดี <laughs> มาต่ออีกนะคะ ต่ออีกต่ออีกนะคะ คนเกิดวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ชีวิตวัยเยาว์มักจะโดนรังแกเสมอๆนะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ มักจะมีเพื่อนไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะคะ พระแม่โคโซบ นี่ดีงาม ความอุดมสมบูรณ์ก็มา <laughs> อีกหนึ่งใบที่รักขออีกหนึ่งใบ ดึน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  อีกหนึ่งใบค่ะ อีกหนึ่งใบ ถ้าพอแล้วบอกด้วยนะ <laughs> ใครจะบอก ใครจะบอกนะคะ แม่หมอก็ได้นะคะ อ่ะ ใบสุดท้าย จึง เอาใบเดียวนะคะ ไม่เอา ไม่ต้องแถมนะ <laughs> จึง พระแม่กาลี นี่ โอ้ย ดีงาม ดีงาม มา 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 มาดูกันนะคะ เดี๋ยวทั้งสามใบจะบอกอะไรกับคุณชาวเกิดวันจันทร์บ้างนะคะ ดวงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มาค่ะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เนาะ นี่ไพ่ใบแรก ทั้งสามใบดีหมดเลย <laughs> บอกไว้นะคะ ใบแรกน่ะ เพื่อนๆเห็นไหม นี่ชัดไหมคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ภายในเดือนมกรานี่แหละนะคะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก แต่ว่ามีข้อแม้ว่านะคะ เห็นด้านล่างสุดไหม คุณจะมั่งจะมีได้นะ ตอนนี้คุณที่ผ่านมาน่ะ คุณเห็นไหมคะ ชัดไหมเนี่ย ที่ผ่านมาน่ะ เป็นอะไรที่แบบว่า ถ้าคุณทำธุรกิจนะคะ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจน่ะ มักจะไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เลยนะคะ ก็ ก็พอมีพออยู่พอกินพอแบบประทังชีวิตได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมต้นไม้ที่ไม่ ไม่มีใบน่ะ แต่ว่าหัวใจของคุณยังเต็ม ยังเต็มเปี่ยมน่ะ ยัง คุณก็ยังมีความสุข คุณก็ยังยิ้มได้น่ะ เห็นไหมคะ มือโอบอุ้มเป็นรูปหัวใจน่ะ ก็ยังมีอะไรบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นคอยโอบอุ้ม คอยช่วยเหลือ คอยแบบส่งพลังใจให้กับคุณเสมอ ทำให้คุณแบบไม่น้อยเนื้อต่ำใจ ทำให้คุณไม่คิดมาก ทำให้คุณมีความสุขได้ตลอดเวลา นั่นแหละ แต่ทีเนี้ยวิธีการแก้ของคุณ คุณเห็นไหมคะ ตรงกลางน่ะ อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าในเรื่องของเจ้าที่ก็ดี เจ้าที่เจ้าทาง หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลหลักเมืองน่ะ เอ่อ ศาลปู่ย่าที่ของชุมชนของหมู่บ้านหรือของจังหวัด หรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในเขตที่คุณอยู่น่ะ นี่เลยไปกราบไหว้สักการะบูชานะคะ บอกว่าให้คุณไปกราบไหว้สักการะบูชาขอพรบารมีท่าน เพราะว่าท่านน่ะเล็งมองนั่งมองคุณดูอยู่น่ะ เห็นไหม <laughs> มองดูอยู่นะจ๊ะ เมื่อไรหนูจะมาหาคุณตาคุณยายอะไรประมาณนี้แหละ หรือเป็นบรรพบุรุษของคุณที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณนั่นแหละ ทำให้คุณน่ะมีความสุขชื่นมื่นได้ตลอดเวลา ทำให้แบบถึงจะอับจนหนทางน่ะ แต่ก็ไม่ยากไร้น่ะ มีอยู่มีกินนะคะ แบบเนี้ย แล้วคุณจะอุดมสมบูรณ์เห็นไหมด้านบน มือโอบอุ้ม ต้นไม้มีใบไม้ เห็นไหมคะ มีสัตว์นานาชีวิต มีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่สุดน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดวงของคุณน่ะ ผีปู่ย่าตายายก็ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีนะ คอยช่วยเหลือคอยส่งเสริมคุณน่ะ อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เขาเรียกว่าผีบรรพบุรุษน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษาชุมชนที่คุณอยู่หรือบ้านที่คุณอยู่น่ะ คุณต้องกราบไหว้สักการะบูชาให้ดีนะคะ แล้วขอพรบารมีท่าน ท่านพร้อมหนุน พร้อมช่วยเหลือ พร้อมส่งเสริมคุณนะคะ แต่เท่าที่ดูเนี่ย คุณจะมีความสุขในการดำรงชีวิตนะ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาเรียกว่า แม้ว่าการงานของคุณที่ผ่านมามัน มันจะไม่ค่อยดี ใครที่ค้าขายไม่ได้ผลกำไรเท่าไหร่ หรือขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่ หรือว่าทำงานประจำน่ะ งานประจำก็เอื่อยๆเฉยๆชาๆน่ะ ไม่ค่อยมีโบนัสไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่แหละเริ่มจะดีแล้ว แต่ขอให้คุณไปทำในแบบนี้นะคะ วิธีแก้ง่ายๆเลย ไปกราบไหว้สักการะบูชา หรือที่บ้านตัวเองนั่นแหละ ที่เป็นแบบผีปู่ย่าตายายน่ะ ท่านคอยช่วยคอยส่งเสริมคุณอยู่นะ นั่นแหละลองดูนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าให้คุณน่ะเคารพในสิ่งที่เป็นธรรมชาติน่ะ รักเคารพและดูแลสิ่งที่เป็นธรรมชาติน่ะ แล้วธรรมชาติก็จะเกื้อหนุนพลังของธรรมชาติน่ะ ก็จะเกื้อหนุนตัวคุณเช่นเดียวกันนะคะ เขาเรียกว่าตัวคุณเองน่ะอาจจะ อาจจะเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือสังคมนะ นั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำ เป็นผู้นำชุมชนได้ดี หรือว่าเป็นผู้ เป็นผู้นักอนุรักษ์ เป็นผู้อนุรักษ์ธรรมชาติน่ะ อารมณ์ของคุณน่ะจะเป็นแบบนั้น จิตใจของคุณก็เลยแจ่มใส นั่นแหละ เสมอเสมอ เมื่อถึงเวลาที่คุณจะ อืม เครียด หรือว่ากังวลวิตกกังวลอะไรเงี้ย สิ่งธรรมชาตินี่แหละจะมาเยียวยาจิตใจของคุณได้ นั่นแหละนะคะ ประมาณนี้ เป็นนักอนุรักษ์นะคะ นั่นแหละ เป็นพวกอนุรักษ์ เป็นพวกอนุรักษ์นิยมน่ะ เขาเรียกว่า ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวน่ะ ก็จะดูแล จะดูแลครอบครัวน่ะ เป็นอย่างดีเลยนะคะ เขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางนั่นแหละ จะให้ จะให้คุณคุณนะคะ ในช่วงเดือนมกรานี่น่ะ นั่นแหละนะคะ อย่าลืมไปกราบไหว้สักการะบูชา เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะคอยช่วยเหลือคอยโอบอุ้มนะคะ สิ่งอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างน่ะ ก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่าลืมดูแลท่าน แล้วท่านก็จะดูแลเราเช่นเดียวกันนั่นแหละ ไพ่ใบนี้ดีมากนะคะเนี่ย ออกมาเตือนว่า อย่าลืมคุณตาคุณยายผีปู่ย่าตายาย หรือว่าศาลหลักเมืองหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ ไปไหว้ขอพรบารมีไม่ต้องบน ขอเลยค่ะ <coughs> ขออภัยนะ <laughs> เจ็บคอ คอแหบๆแห้งๆนะคะ ซึ่ง <coughs> แต่ว่า เอ่อ ใบเนี้ยค่ะ ผีปู่ย่าเนี่ย ผีปู่ย่าตายายเนี่ย ใบเนี้ย เนี่ย มันเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดมันเป็นพลังแห่ง เขาเรียกว่าดาวเสาร์นะคะ เป็นดาวเสาร์เป็นพลังแห่งความทุกข์ก็จริง แต่ แต่ว่าความทุกข์โศกนั้นเนี่ยทำอะไรกับคุณไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณใช้พลังจากธรรมชาติดึงพลังงานจากธรรมชาตินะมาใช้นะคะ คุณก็จะมีความสุข มีความสุขได้แม้ว่าคุณ คุณรู้จักปล่อยวางได้นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ คุณก็เลยไม่ทุกข์กับสิ่งอะไรที่มันจะเกิดขึ้น ส่วนคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระมากเลย นั่นแหละ ขออภัยนะคะ พ่นยาเจ็บคอ <laughs> คอแหบคอแห้งขออภัยนะคะ นั่นแหละก็ประมาณว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักตัวเองดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเลยนั่นแหละนะคะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงมากนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบเอาอย่างใคร ไม่ชอบตามแบบใครน่ะ คุณจะเป็นตัวของตัวเองน่ะ ชัดเจนมากๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักงานอิสระ รักงานศิลปะ รักงานแบบนักเขียน นักกวี นักวาดภาพ หรืองานอะไรก็ช่างที่เป็นใช้ความสามารถพิเศษอ่ะ คุณจะทำมันได้ดีมาก หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบชอบแก้ปัญหาน่ะ ไม่ว่าจะแก้ปัญหาให้กับตัวเองก็ดี แก้ปัญหาให้กับคนรอบข้างก็ดีน่ะ คุณสามารถ แม้ว่าคุณจะมีปัญหา แต่คุณก็แก้ปัญหาให้กับคนอื่นได้เช่นเดียวกัน นั่นแหละ คุณไม่เอาปัญหาตัวเองมาเป็นพลังงานลบให้กับคนอื่น คุณก็จะเก็บไว้นั่นแหละ แล้วคุณก็สามารถเอาพลังงานบวกๆนะของคุณออกมาเยียวยาให้กับคนรอบข้าง รอบข้าง ให้กำลังใจหรืออะไรเงี้ยกับคนรอบข้างได้ แล้วก็คุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจบุญสุนทานด้วยนะคะ สำหรับชาวเกิดวันจันทร์น่ะ นั่นแหละนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ ใบที่สองน่ะ พระแม่โคศกน่ะ ความอุดมสมบูรณ์ก็อีกแหละนะคะ บอกเลยว่าคนเกิดวันจันทร์น่ะ ดีงามมากนะคะ ในใบนี้น่ะ เขาเรียกว่าพระแม่โคศกน่ะ เป็นเทพีแห่งความแบบเทพีข้าวน่ะ แห่งความอุดมสมบูรณ์น่ะ คุณจะไม่ได้อดไม่ได้อยาก ยังไงคุณก็ไม่ได้อดไม่ได้อยาก ต่อให้คุณไม่มั่งคั่งน่ะ แต่คุณก็ไม่ ไม่อดไม่อยากเลย นั่นแหละ มีกินมีใช้ ความอุดมสมบูรณ์ นั่นแหละ เขาเรียกว่าพระแม่โคศกน่ะ เป็นคนที่บันดลบันดาลให้คุณมีอยู่มีกินน่ะ นั่นแหละนะคะ ทีนี้มิ่งขวัญน่ะ เขาเรียกว่าชาวนาน่ะ คนที่ทำการเกษตรนี่คนที่เกิดวันจันทร์แล้วทำการเกษตรรุ่งโรจน์มากๆนะคะ ในเรื่องของการเกษตร หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับอาหารการกินนะคะ หรือธุรกิจเกี่ยวกับ เอ่อ การเพาะปลูกน่ะ การเกษตรอาหารอะไรประมาณนี้แหละ นั่นแหละนะคะ ก็จะทำให้คุณมีกินมีใช้ คุณไม่ต้องกลัวอดเลยนะคะ ความสุขมาเยือนคุณเนี่ย เดือนมกราเนี่ย ยังไงยังไงคุณก็ไม่มี ไม่มีความทุกข์ใดๆหรอก มีแต่ความสุขกายสบายใจ เรื่อยๆ เอื่อยๆ <laughs> ของคุณไปนั่นแหละ มีความสุขตามอัตคัดแบบสบายๆนั่นแหละนะคะ ไม่ได้อดไม่ได้อยากนะคะ แล้วก็ไม่ถึงขั้นที่ชีวิตจะมีอะไรที่มันร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิต แต่ว่านะคะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพในเรื่องของ เอ่อ ให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารที่เป็นแป้งนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของน้ำตาลอะแป้งน้ำตาลอะนั่นแหละโรคที่จะมากับ แป้งน้ำตาลให้ระมัดระวังนั่นเองนะคะนั่นก็ไม่มีอะไรคุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีน่ะ คุณที่เกิดวันจันทร์นะคุณควรจะให้ความเคารพนับถือ เพศแม่นะคะ เพราะว่าเพศแม่เพศหญิงน่ะเขาจะให้ความอุดมสมบูรณ์แก่คุณเขาจะให้ความช่วยเหลือให้ความรักความเมตตา ในเรื่องของการงานน่ะ เขาจะให้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ก็จะให้ความช่วยเหลือนั่นแหละให้ความเมตตา ให้การมีอยู่มีกินนะคะ หรือถ้าเป็นคนในครอบครัวน่ะ คุณก็ต้องเคารพนับถือภรรยาหรือคุณแม่ คุณแม่ คุณย่า คุณ คุณย่าคุณยายอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องเคารพนับถือนะคะ หรือมีความกตัญญูรู้คุณกับผู้ที่ให้ ให้ เขาเรียกว่าอะไรน่ะ ให้คุณมีอยู่มีกินน่ะ เป็น เป็นคนที่มีความ ผู้มีพระคุณน่ะ คุณต้องรู้จักเคารพนับถือ แล้วก็รู้จักบุญคุณ แล้วก็ต้องรู้จักดูแลนั่นแหละนะคะ แล้วคุณจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยนั่นแหละนะคะ ใบนี้ดีมากนะคะ ในเรื่องของอุดมสมบูรณ์ ธุรกิจเกี่ยว เกี่ยวกับการเกษตรน่ะ จะเฮงจะปังมากนั่นแหละนะคะ พระแม่โคศกน่ะ มาให้ความอุดมสมบูรณ์ยังไง ผู้ที่เกิดวันจันทร์น่ะ รุ่งโรจน์ทุกอย่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ มีความสุขกายสบายใจนั่งเป่าขลุ่ยเฉย <laughs> แบบไม่ทุกข์ร้อนไม่ต้องอะไรมากมายหรอกกับชีวิตนั่นแหละนะคะ แล้วก็พลังงานของพระแม่โคศกน่ะ ตกใบที่ สี่สิบแปด น่ะ เป็นเลขแห่งการลุ่มหลงนะคะ ถามว่า ก็ถ้าคุณรู้จักมีสติน่ะ ใช้ ใช้เขาเรียกว่า ใช้ ใช้สติอย่างดี ไตร่ตรองคิดอย่างดีน่ะ จะทำอะไรก็ไตร่ตรองอย่าลุ่มหลง อย่าเชื่อใครง่ายๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าจุดนี้เลข สี่สิบแปด น่ะ เป็นพลังงานแห่งความลุ่มหลง ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ในเรื่องของการ คุณอาจจะเชื่อคนง่าย คุณอาจจะถูกหลอกง่าย คุณอาจจะถูกหวาดล้อมไปในทางที่ผิดน่ะ นั่นแหละ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการประสบอุบัติเหตุไว้ด้วยก็ดีนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เยอะอะไรเท่าไหร่นั่นแหละนะคะ แนะนำว่าให้คุณไปปล่อยสัตว์นะคะ จะเป็นสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่อะไรก็ได้นะคะ ถ้ามีโอกาสดีๆนะคะ ถ้าเป็นคนที่มีโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เห็นหนองน้ำแล้วปะน้ำแห้งจับปลาไปปล่อยน่ะ จะเป็นโอกาสอันดีมากเลยนะคะ สำหรับชาวเกิดวันจันทร์ถ้ามีโอกาส แต่ถ้าไม่มีโอกาสเราอยากจะไปร่วมบุญร่วมกุศล ถ้าใครมีไถ่ชีวิตโคกระบือหรืออะไรแล้วร่วมไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะ เอาตามที่กำลังเราที่เราพร้อมที่จะทำบุญได้ หรือว่าเราจะไปซื้อปลาปล่อยหอยปูปลาอะไรได้หมดเลยนั่นแหละ ได้หมดนะคะ ได้หมดทุกอย่าง ให้ชีวิตต่อชีวิตนั่นเองนะคะ ลดอัตราการเสี่ยงในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ การทำบุญไม่ต้องทำเยอะนะคะ ทำตามกำลังศรัทธาที่เราตามที่เราพอจะทำได้ก็พอแล้วจะได้ไม่เป็นทุกข์นั่นเองนะคะ ต่อไปใบสุดท้ายน่ะ พระแม่กาลีน่ะ ดีๆนะคะ ใบเนี้ยทิพย์อย่างชอบเลยอ่ะ เป็นอะไรที่แบบว่าดูน่ากลัวนะ แต่ แต่ว่า <laughs> แต่ว่านะคะ เขาบอกว่าเป็นเทพีแห่งความแบบมหาอำนาจน่ะ ความมีชัยชนะนะคะ เหนือสิ่งอื่นใดคุณเกินคนที่เกิดวันจันทร์นะคุณจะเป็นคนที่เอาชนะในสิ่งที่พูดผีปีศาจคุณไสยต่างๆ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ พวกอาถรรพ์ต่างๆเนี่ยทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะ ก็พวกมนต์ดำต่างๆนะพวกศัตรูหมู่มารพวกคนพาลใดๆทั้งสิ้นน่ะจะมาสำแดงฤทธิ์เดชกับคุณนี่นี่เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดนให้นะเกิดวันจันทร์เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขมากอกให้นะนี่หลายมือนะระวังนะจะบอกให้ประมาณนี้เลยแหละคุณจะเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีนะคุณจะมีอำนาจในตัวเองค่อนข้างจะมากๆเลยแล้วมีอำนาจค่อนข้างที่จะรุนแรงคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนในทุกๆสิ่งนั่นแหละนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าคนรอบข้างคุณจะให้ความเคารพนับถือและเกรงกลัวในตัวของคุณเป็นอย่างมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนซื่อตรงแล้วก็มันเป็นอำนาจของของสตรีเพศที่มีความชัยชนะน่ะชนะได้ทุกสิ่งทุกๆอย่างน่ะนั่นแหละชนะใครจะมาปะทะกับคุณคุณก็ชนะน่ะคุณเข้าปราบปรามในทุกๆสิ่งน่ะจัดการในขั้นเด็ดขาดทุกอย่างไม่ว่าจะอืมเขาเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอน่ะอารมณ์ประมาณนั้นน่ะอารมณ์เด็ดขาดเลยถ้าเป็นคนที่มีคู่น่ะถ้าคู่แบบไม่ดีไม่เอาเลยคู่ที่แบบมาทำร้ายหมายปองหรือเป็นคู่ที่ไม่ดีน่ะคือตัดโตตัดแบบโชเด้เลย <laughs> ตัดแบบไม่ไม่ไม่ตัดบัวไม่มีเหลือเยื่อใยด้วยซ้ำน่ะบอกเลยไม่มีความแบบว่าเจ็บช้ำน้ำใจใดๆทั้งสิ้นน่ะคุณเป็นคนแบบนั้นเลยคือถ้าคุณจะมีแฟนสักคนแล้วแล้วถ้าเกิดเขาไม่ดีน่ะคุณก็ตัดเขาออกไปจากชีวิตได้อย่างง่ายดายเพราะว่าคุณเป็นคนตรงไปตรงมานั่นเองนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าในเรื่องของมนต์ดำน่ะการแก้อาถรรพ์ต่างๆน่ะคุณทำได้นะคะมนต์ดำจะมาสำแดงฤทธิ์เดชอะไรกับคุณน่ะไม่ได้เลยนะคะทำอะไรกับคุณไม่ได้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจนั่นแหละนะคะคุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมถูกเอารัดเอาเปรียบนั่นเองนั่นแหละรักตัวเองเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงก็ดีผู้ชายก็ดีน่ะนั่นแหละนะคะบอกไว้เลยว่าคนเกิดวันจันทร์เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากแล้วก็จริงใจมากด้วยเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์มากด้วยนะคะ โอเค ใบนี้ก็ดีนะ บอกเลยว่าไม่มีใครจะมาทำอะไร ไม่มีใครจะมาทำร้ายหมายปองสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ได้หรอก เพราะว่าเธอรุนแรงกว่า <laughs> เธอจะรุนแรงกว่าเป็นอย่างมากนั่นเอง แต่ว่าเธอก็ไม่ทำร้าย ไม่ทำร้าย ไม่ทำลายใคร ใช้ ใช้สติ ใช้เขาเรียกว่าธรรมะน่ะ ใช้ธรรมะ นั่นแหละ ปกป้องนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็คนเกิดวันจันทร์น่ะ ถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่น่ะ มีคู่ครองน่ะ เห็นไหมคะ ชัดไหมข้างล่าง เป็นคนที่รักนะคะ ลุ่มหลงน่ะ ลุ่มหลงในคู่ของตัวเองน่ะ รัก รักอยู่กับคู่ของตัวเองไม่ไปที่อื่นน่ะ เห็นไหมคะ ลุ่มหลงรัก พะเนาพะนอคอเคลียร์กับคู่ตัวเองนั่นแหละ ถ้าเป็นคนโสดก็เช่นเดียวกัน ก็รักจริงนะคะ ก็จะมีความรักดีๆเข้ามาสู่ในชีวิต เพราะเธอเป็นคนที่จริงใจนั่นเองนะคะ จริงจังและก็จริงใจนั่นเอง ไม่หยอกอย่ามาเล่นนะคะ อะไรประมาณนี้แหละ ประมาณนี้เลย ต้องการความจริงใจเท่านั้น อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้เห็นไหมคะ เธอพร้อมที่จะตัดเสียน สำหรับสิ่งที่มีดีสิ่งชั่วร้ายนะ เห็นไหม พร้อมที่จะตัดทุกๆอย่างอะไรที่มีออกไปจากชีวิต นั่นแหละ มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงมาก รักตัวเองสูงมาก เห็นพลังงานไหมคะ เปล่งรัศมีออกมาน่ะ นั่นแหละ ประมาณนี้เลย นั่นแหละนะคะ สำหรับ สำหรับใบสุดท้ายน่ะ ก็เด่นในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พลังงาน หกสิบแปด น่ะ เป็นพลังงานแห่งเขาเรียกว่าอบายมุขน่ะ ความลุ่มหลงน่ะ ถ้ามีคู่ก็จะรัก รักลุ่มหลงคู่ครองตัวเองให้ก็มากมายนั่นแหละนะคะ ประมาณนั้น แต่ทีเนี้ยบางอย่างบางเรื่องนะ คุณก็ต้องใช้สติใช้สมาธิให้เกิดปัญญานะคะ จะทำอย่างไรไม่ให้คุณถูกหลอกนะ เพราะว่าคุณอาจจะถูกล่อลวง ถูกหลอกให้ลุ่มหลง อะไรประมาณนี้ คุณก็ต้องใช้สติปัญญานะคะ นั่นแหละ ใช้สติให้เกิดปัญญา แล้วคุณก็จะเข้าใจว่า อ๋อ คนนี้มาเพื่อหลอกคุณหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนี้ หรือว่าสิ่งใดที่จะทำให้คุณมัวเมาน่ะ หรือเพื่อนที่เป็นคนพาลหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ใช้สตินะคะ ใช้สติมีสมาธิรับรองนะคะ ปัญญาเกิดแล้วเราจะตัดได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง นั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สามใบดีหมดเลย ดีมากมายทั้งสามใบเลยแหละนะคะสำหรับชาวเกิดวันจันทร์ดีมากมายเลย เรื่องโชคลาภก็ดี อุดมสมบูรณ์ไปทุกๆอย่าง เรื่องการงานก็ดีนะคะ ความหลั่งไหลไม่มีอดไม่มีอยากนะคะ มีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความมั่งคั่งนั่นแหละนะคะ แล้วก็เสียนิดเดียวแหละ แนะนำนิดเดียวคือให้คุณน่ะ ไปดูแลนะคะ ผีปู่ย่าตายาย ทำบุญสุนทานนะคะ ในเรื่องของการกราบไหว้เคารพบูชาน่ะ ผีปู่ย่าตายายก็ดีที่บ้านช่องอะไรทั้งหลายแหล่ หรือว่าศาลพระภูมิหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะ ทำเถอะค่ะ ทำเลยแล้วจะดีเองนะคะ แล้วก็ดูแลกตัญญูผู้ ผู้มีพระคุณต่อเราให้ดีๆนะคะ นั่นแหละ ไม่มีอะไรนอกจากนี้เนาะ แล้วก็มีสติอีกนิดนึงนะคะ จะได้ไม่ลุ่มหลง นั่นเอง ทำอะไรจะได้มีสตินะคะ ก็อย่างไรก็ดีขอให้ชาวที่เกิดวันจันทร์นะคะ เฮงๆรวยๆ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านทุกๆประการ ใครหวังอยากจะมีความรักขอให้เจอความรักที่ดีเป็นคู่บารมีที่จะเข้ามา แล้วการงานสำเร็จทุกประการนะคะ วันนี้แม่แม่ว้า <laughs> แม่หมอแมวว้อไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามและรับชมกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ